ไม่มีคนมาหากูปะ
ไม่มี
โอเคกูเจอคนหากูแล้ว โอเค
โอ้โหกูตายด้วย
กูตายด้วย
นี่กูรู้ว่าอยู่ตรงนี้ห้าว่ะ
คอร์สคิวโอ้ my god ตายแต่มึงต้องรับเวฟให้กู
ได้
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยวนะไม่รู้จักสิ่งที่ว่าเจาะเกาะว่ะ โอ้ย
ตายซะ
นิ่มเกิน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
หน้าวีดมากดสวนแล้วเกิน
<laughs> เวียดนาม วิกเตอร์โลนะ
โอเค
Those who fall under the fanged sword will be swallowed by the waves.
พยายามเลี้ยงให้ลิงไม่ไปไหนไกลแล้วกันนะ <laughs> จะได้ไม่ไปสร้างความ
The whirling wind and the falling blossoms are this island's song.
ลำบากให้เพื่อน
Like a river in spring, reflecting the moonlight.
กูไม่อยู่นะน่ะ
กูได้
โอ้โห
Who will stop me?
ลิงโลข้างหลัง ไม่มีอันติ
ยอดไปเฮียมันขัดกันดั้มที่คุ้นเคยนี่หว่า แต่ว่ากลายเป็นขับกันดั้มได้ไงวะเฮีย
The sound of the waves is The dragon's song.
มันไม่อยู่ว่าขับหุ่นอะไรอะอยู่ที่ว่าใครขับเฮ้ย เท่เกิน
โอ้เสี่ยวเซียนฟิกเกอร์
Dragon has been defeated.
Behold my fanged sword as it pierces your soul.
HP is low. Back to base.
An enemy has been defeated.
สวยได้เลกเตอร์ด้วยอย่างเงี้ย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
The blowing wind and the falling blossoms
คอนงัด สวย
silent song.
นาคอสเพื่อน
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเปิดพุ่มให้เลย
You have defeated an enemy.
สวย
ตึงปะตึงไหมปะ
ฮาจิวะ
Like a river in spring.
กูเก็บสแต็กไงมีเพื่อนไม่ตีดิ
An ally has been defeated.
ไม่ตีดากูเก็บทั้งวันนะ <laughs>
Ultimate.
ไม่มีคนมาหากูปะ
Enemy double kill.
ไม่มี
โอเคกูเจอคนหากูละ
Enemy triple kill.
โอเค
โอ้โหกูตายด้วย
กูตายด้วยดิ ที่กูแบบครึ่งวีไอ้เหี้ย
Enemy
เมื่อกี้กูนึกว่าอยู่ตรงนี้ห้าวะ
คอร์สคิว
You have been defeated.
โอ้ my god ยังใหญ่อยู่นะเนี่ย
The waves, the clouds, the wind, they call to me.
Slayer has been defeated.
ให้กูดูนะคออยู่นะ
An ally has been defeated.
คอโดนนะ
เนี่ยกูโซนให้ใช่ กูโซนให้สองตัวเฮีย
An enemy has been defeated.
โอเคแต่กูตาย ยังไม่ตาย
ตายไหม
กูเกือบตายแต่มึงต้องรับเวฟให้กู
ได้
เฮ้ย
ไอ้สอง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ชนะกูแล้วบอกมึงว่ากู
กูแคปดิกูเหี้ยกูแคปได้ไหมเนี่ยแคปแม่งเลยไอ้เหี้ย
The sound of
<laughs> มึงโดนกูไอ้สัตว์
the dragon's song.
<laughs> มึงเล่นผิดคนละไอ้เหี้ย เอาไปแปะที่ไอ้เหี้ยถ้ามันเป็นนักแข่งวัวไปแปะเฟซดิ
โดนแน่มึงกูบอกให้
มึงโดนกูแน่ไอ้เหี้ยกูแคปแล้วไอ้สัตว์กูไม่รู้มึงพิมพ์อย่างนี้เหี้ย
มึง
มึงพิมพ์ได้แบบบอกแล้ว มึงหาเล่นผิดคนละไอ้เหี้ย
Shut down.
มึงเตรียมกระเช้ารอไว้ได้เลย
อืม
Thailand noob เหี้ยอะไร วะแชมป์
A blow on the
ไอ้เหี้ย
ABC แชมป์ AAC แชมป์ซีเกมไอ้
and the
ไอ้เหี้ยไอ้
สัตว์
เออ
แรงหนูเพิ่งหัวร้อนเหรออย่ามึงโดนกูเลย
ไม่ถามให้
หลุดเกินไหนวะใครวะ
ใครสั่ง
You have defeated an enemy.
ใครไม่รู้ไอ้เหี้ยแต่ว่ามึงโดนกูละไม่รู้เป็นนักแข่งปะแต่มึงถ้ามึงเป็นนักแข่งมึงโดนกู
ไม่ป้อมกลางนะ
ถ้ามึงเป็นนักแข่งมึงโดนกูกูบอกเลย
เจอเรา เจอเราบวกแล้วอ่ะ
Like a ripple
Your tower has been destroyed.
reflecting the moonlight.
Ultimate.
Like a wave upon the rock.
มาเตะแม่งแรงจัดเลย
Your team has destroyed a tower.
กูไม่ขึ้นไปเติมมึงนะสบายใช่ไหม
You have defeated an enemy.
ยังสบายอยู่
Behold, my fanged sword pierces your soul.
อะไรโนไปเฮียแม่งเปิดก่อนเลยนะเฮียได้คอร์สคิวไม่ได้แล้วนะมึงอะ <laughs> เอาหนักๆเอาหนัก
โอ้กูตามไม่โดน
อ๋อแข็ง
Thailand noob เฉย
เฮีย
แต่รั่วเลย
โคต รเปิดสงครามไหมอะ
<laughs> เปิดสงครามเฉย
อยู่ดีๆไม่ชอบ
โดนนาคอส solo queue ไป โดนนาคอสโดนโซโล่เลยมั้งไง
Your tower has been destroyed.
โดน
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
อยู่นี่อยู่นี่
ไม่เป็นไรกูดักเฉยๆว่าไงมันก็ต้อง
An enemy has been defeated.
The sound of the waves is the dragon's song.
ให้นาคอส
รวมตัวเตรียมบวก
30 30อะล้าง
วิ่งอยู่กลางกูเคลียร์บนไว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
มีทุกอย่างนะให้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไม่ได้ใช้อะไรเลยแค่ ขู่ๆใช่เจียวเซียนยังไม่ออกตัดเลือดปะ
อย่าง
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
ทำไรอ่ะ
Double kill.
โดนสิ
ตอนนี้มึงจะทำหน้าแตกแล้วก็แพ้ด้วยเนี่ย ไม่ได้นะ เดี๋ยวกูหน้าแตกแป๊บนึง
หัวแตกอะ
แตกดีโดนลิงทุบ เหลือ โอ้ไอ้เหี้ยลิงคนไทยลิงคนไทยไม่เป็นไรกูไม่โดนเวียดนามฆ่าโอเค เจนาคอร์สกูตึงไปเปล่าไอ้เหี้ย9,500เลยเหรอไอ้เหี้ย เอาไปหลายสเกลเลยต้องอย่าโดน shutdown นะแพงนะ โดนด้วยโอเครับทันอยู่ไอ้เหี้ยถ้าโดน shutdown กูบอกไว้หลายบาท
I am the sword of the silent,
รับอยู่
ไม่ตายว่ะ
shield.
มันอยู่ในพุ่มดอยยังอยู่ในพุ่มฆ่ามันดิเอา
ยังอยู่อีกเหรอ
เอา
ไม่น่าอยู่นะ
ให้มันออกมาตอนไหนเนี่ย
มันน่าจะออกไปพร้อมกับ ฮีน่าแหละเมื่อกี้กูว่า มีวิธีเดียวเอ้ยมีคนอยู่มีคนอยู่มีคนดู
ขาดเอง เดี๋ยวฟิกว่ะ
ได้นะไอ้เหี้ยตายนะ
Pierces your soul.
อะไรมึงรู้จักสิ่งที่ว่ากระจอกเกาะวะ เฮ้ย
ตายซะ
นี่มึงเกิน ไปเรียกมาดูนะ ประเทศคุณนะ
Your team has destroyed a tower.
ใครเป็นแฟนใครเป็นใครอยู่เวียดนามไปเรียกมาดูนะ แล้วก็สั่งสอนมารยาทด้วย <laughs> หาเรื่องใช่
ไอ้โดน
An enemy has been defeated. Your team has
ไม่ได้บอกให้แบบหวัดดีครับนะแต่มึงไม่ต้องปากดีขนาดนี้ก็ได้
นี่มัน ไอ้ มึงได้ควาคิวช็อตเดียวมันปากดีแล้วมันก็โดนยับเลย
เฮ้ย มันก็โดนยับเลย เอาทำอะไรนะทำอะไรเอาโชว์หน่อยเร็ว ได้เวลาแล้วนูบเนี่ยได้เวลาโดนนูบตบแล้ว
มันจะลำแล้วมันจะลำแล้ว
ลำแล้วเหรอ ไม่มีขี้ปะดิ เฮ้ยมันลำแล้วโอ้โหลำคมเกิน แฮเตะเวียดนาม โอเค GG เพล เออเรากูแคปมาละ เอาเป็นนักแข่งก็ได้เดี๋ยวกูขอ มีใครไปหาข้อมูลดิเป็นนักแข่งก็ได้ จี้เกิน นี่มึงโดนนาคอยกูตบไปดินาคอยกู
แอคกันมาคอยกูแอคกัน
ไทยแลนด์นูบไอ้เหี้ยนาคอยกู ไอตอนแรกกูว่าจำได้เงินมาเท่าไม่ใช่เหรอนาคอสอะ
เออ
มัน9,000ได้ยังไงวะ
เรื่อย
ไอ้เหี้ยคอคิวนั้นก็เป็นคอคิวสุดท้ายของเขาวะแล้วเขาไม่ทำอะไรอีกเลย
ๆไม่ได้ค่าเลย
พักละเที่ยวันนี้กูฟินละ
ได้
ได้อะไรก่อนนอนแล้วกูฟินละไอ้เหี้ยวันนี้
มึงเข้าไปส่องมันดิเฮียกูเผลอออกมาแล้วอะ เข้าไปส่องมันเลย เข้าส่อง
เล่นหมื่นเกมคนไทยปะเนี่ยไอ้เหี้ย เราสร้างความเกลียดชังอะฮะคนไทยปะวะก็มีโอกาสเป็นคนไทยปะ
นามโนหนึ่ง เออเวียดนามโนหนึ่ง ใครสะชื่อคุณคุ้นหู
ไม่รู้อะ ไม่รู้ต้องไปดูแต่ชื่อคุณนะแต่กูไม่รู้แต่เขาน่าจะซื้อไอดีมาปะถ้าอย่างนั้นเพราะเขาเล่นไม่ถึงหมื่นตาหรอกไอ้เหี้ยไม่มีทางผมขอสืบไปแล้วนะ
อ่ะ
แต่มีโอกาสอยู่นะดูวิลเลจดิ วิเลตขี้โมอยู่นะมึงเอนดอร์77นาคอ 83
เออ เออเนี่ยมีแต่ขี้โม้ด้วยว่ะ
วิ เลตปัจจุบันอะขี้โมอยู่นะแต่วิเลตอดีตอะไม่ใช่
น่าซื้อมาดีมา
น่าซื้อดีมานะเราว่าก็เป็นไปได้นะก็เป็นไปได้ดูจากวิลเลจเดี๋ยวดูเอตี้มันอีกคนอื่นแอร์เรดี้โอ้โหลายเซ็นมึงเวียดนามจ๋ามาเลย
น่าจะเวียดนามจริงนะ
น่าจะเวียดนามจริงนะ มีใครคนวะกูเห็นอีกคนนึงคนไหนวะ สองคนเหรอ
สองคนสองคนมีสองคน
แม้แค่สองคนมันห้าวขนาดนี้เลย
<laughs>
ครับก็อันนี้ถ้าดอยไปหาข้อมูลมานะครับก็มีชื่อ2คนนี้จริงนะอยู่ในชื่อทีมทีมหนึ่งนะก็ดอยก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาใช่นักแข่งจากเวียดนามหรือเปล่านะเป็นชื่อทีมทีมหนึ่งนะครับก็ทุกคนก็ลองไปดูกันเองแล้วกันนะถ้าดอยลองดูมันเนี่ยมันชื่อมันตรงกันระดับหนึ่งเลยนะตรงกันระดับหนึ่งเลยก็เดี๋ยวดอยทำโพสต์แจ้งทางเพจเขาไปนะครับว่าใช่ตัวจริงไหมนะก็ฝากกันสืบกันให้ด้วยนะเพราะว่าเขามีพฤติกรรมอย่างนี้นะถ้าเป็นตัวจริงเนี่ยก็น่าจะโดนระดับหนึ่งนะแต่ถ้าไม่ใช่ตัวจริงก็ไม่เป็นไรครับจะได้ทำการแจ้งการีนามีคนแอบอ้างจะได้แบนหรือเปลี่ยนชื่อกันไปเนาะประมาณนี้ละกันนะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน